สวัสดีทุกคนพบกับ GTA V Online ดูวันนี้ผมจะมาเล่นภารกิจเหมือนเดิมนะครับ โอเคเริ่มวันใหม่กับคลิปตอนที่สามแล้วนะ วันนี้เราจะไปทำภารกิจของลุง Trevor กัน ชื่อภารกิจว่า Crystal Clean Out นั่นเอง เอ้ย Clear Out ให้ตายเถอะ โอเคเราจะออกจากการอาบน้ำฝักบัวนี่ เดี๋ยวนี้เราสามารถร้องเพลง แล้วก็เพิ่ม อาร์ พี ได้ด้วยเหรอเนี่ย แต่ก็ช่างมันเถอะ โอเค เดี๋ยวเราออกกัน ก่อนเริ่มภารกิจเดี๋ยวขอไปแวะซื้อขนมที่ร้านสะดวกซื้อก่อนนะนะ ใน part ที่แล้ว part ก่อนๆที่ผมไปซื้อบ้านไว้ผมก็ย้ายมาอยู่บ้านนอกแล้วตอนนี้ ชื่อดินแดนว่าเบนเคาน์ตี้ เบนเคาน์ตี้ ในบ้านหลังเล็กๆนี้เดี๋ยวหาของดื่มของกิน มีแต่เบียร์งั้นเหรอบ้านระดับอย่างนี้ โรงจอดรถแบบสองคันนะนะ น้ำผลไม้ก็ไม่มี เออ มันน่าทำกับข้าวได้เนาะ แล้วตรงนี้มันรูปใครวะเนี่ย หรือว่าเป็นรูปเจ้าของบ้าน ก็คงจะงั้น เจ้าของบ้านคนเก่าเลย โอเค เราไปข้างนอกกันครับตอนนี้ สู่บ้านเมืองอันสดใส บรรยากาศอันสดใสนะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อขนมกันก่อน มีร้านอยู่ใกล้ๆตรงนี้ ขอโทษทีครับ วันนี้เราแต่งมาในธีม Cowboy เหมือนเดิมฮะ เมืองนี้มันก็มีแค่ร้านเสื้อผ้ากับร้านสะดวกซื้อ ที่อยู่ตรงหน้าเราตรงนี้นะ เป็นเมืองเล็กๆที่ดูสงบสุขดี มาอยู่นอกชานเมืองแล้วมันก็จะหนีความวุ่นวาย ผมรำคาญพวกที่มันขับนู่นขับนี่มายิงจรวดใส่เรานะ ถ้ามันมีระบบซื้อของไปเก็บในบ้านในห้องอพาร์ตเมนต์ได้มันน่าจะดีนะ แต่มันก็คงจะยุ่งยากเกินไป เอ้าหมดตู้อีกแล้ว สปรังนี่ก็อยู่มาตั้งแต่ GTA San อะ โอเค เรากินอีโคล่านี่ก็ได้ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ อีโคล่า อืม เรียบร้อย ช้อปปิ้งสักหน่อย เอาอะไรดีวะเนี่ย กดไปรัวๆก็แล้วกันเนาะ โอเคครับลุง ขอบใจมาก บริการดีเสมอทุกสาขาเลยนะ เอาละกลับบ้านแสนอบอุ่นของเรา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มภารกิจกันดีกว่านะฮะ ก็เป็นภารกิจของ Contract Mission นั่นแหละ คุณผู้ชมน่าจะเคยหลงไปเล่นกันบ้างนะ เวลาที่เล่นโซโล่คนเดียวตอนที่คูณสองนี่พวก Contract Mission นี่มันจะแบบให้เงินเยอะมากเลยผมชอบมาก เล่นคนเดียวสบายๆได้ บางคนอาจจะทำให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมชอบเล่นพวก Contract Mission มากกว่านะ ในโอกาสแบบนี้ โอเคไปที่ Coke Factory นั่นเอง ก็ต้องไปชิงยาเสพติดอีกสักมั้งเนี่ย โอเค เปิดไฟแบบสูงสุดไปเลย เมื่อกี้ยังเช้าอยู่เลยพอมาทำภารกิจปุ๊บมืดเลย มันก็คงเป็นภารกิจแต่ละอันมันก็คงจะตั้งเวลาเซตไม่เหมือนกันแล้วมั้งเนาะ แถวนี้ก็กันดารจริงๆเลย ถนนยังตัดไม่ถึงเลยอะ ยังเป็นถนนลูกรังเลย แต่ก็มีรถมาสัญจร โอเค อยู่โค้งหน้านี้ละ มันจะมีคนเฝ้าทางเข้าเลยไหมหรือว่ายังไงวะเนี่ย ไม่ค่อยได้เล่นไม่ได้มาเล่นนานมากนะครับ ไอ้พวกนี้มันใช่ไหมเนี่ย แล้วไอ้คนนั้นมันขับขี่รถอะไรของมันอะ มันจะชนกันหรือมันคุยกันวะ อะไรวะนะโอเคช่างมัน ผมจะเข้าไปลุยละ เออเดี๋ยวเราจะลองเดินไปแล้วกันนะครับ ผมต้องยิงเลยไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะโอ๊ยโห แป๊บเดียวเกาะผมหายหมดเลย อะไรวะเนี่ย นี่นะ อืม ปืนนี้ก็ยิงยากอะเนี่ย เดี๋ยวผมอยากลองเล่นมุมนี้ด้วยปืนนี้ดู อืมเรียบร้อยโดนได้ไงวะเนี่ย อืมเรียบร้อย โอ้ยซ้ายก็มีขวาก็มี เอ้ยตัวขวาอยู่ไหนวะเนี่ย แล้วก็มืดอีกเล่นลำบากจริงๆเลย อยู่ตรงไหนของนายวะนะ ออกมาซะ เอ้า <laughs> ยิงมั่วๆโดนเฉยเลยกะเอา อยู่ตรงริมบ้านเว้ยนั่นไงตรงนั้น มีตรงไหนอีกไหมเนี่ย เอาไอ้ตัวนี้ก่อน โผล่หน้าแกออกมา อุ๊ยโดนด้วย Reloading โอเค let's go ซ้ายมือเราเหมือนจะมีเออตรงนั้นก็มี เฮ้ยมีอะไรมาด้วยมีเรือด้วยเหรอ จะยิงมันได้ไหมเนี่ยเอา อาร์ พี จี เลยกันนะ อืม โอเค ใช้ลูกโม่แล้วกัน เรามาตีม Cowboy วันนี้ มันไม่โผล่หน้ามาไปริมนี้แล้วกันนะ ผมก็กลัวจะตาย เมื่อกี้แป๊บเดียวเกาะหายหมดเลยโดนไอ้สองตัวนั้นยิงไป โผล่มาสิ ตายเถอะนะ อือ เฮ้ย อืม เรียบร้อย มีเรืออีกลำนึงเหรอ เฮ้ย เอ เค ผมไม่ใช้ ลูกโม่สิภารกิจเนี้ย มาแบบแนว bounty hunter แต่มาชิงสารเสพติด <laughs> อืมหลังรถเห็นขามันไหม อืมโดนไหม อืมยิงไปก่อน เฮ้ยล้ม เรียบร้อย โอ้ยอืม ยิงปืนดุอย่างไว้เนี่ยอืม ยิงกลาดเข้ามาได้ อืมว่าใครหึ มาด่าฉันว่าเป็น piece of shit งั้นเหรอ เก็บกระสุนก่อน สารเสพติดอยู่ตรงไหนวะตรงนั้นเหรอ อืมยืนทำอะไรวะ อืม เรือ ไหนเรือ มุมนี้ไม่เห็นงั้นน่ะอุ้ยนั่นไง เอ้ยโดนด้วยโอ้ย อืม โอ้ยไปใกล้ๆดีกว่า ยิงให้หมดทุกคนเลยมีกี่ตัววะนะยิงเหมือนโดนไปตัวหนึ่งนะ อืมสองตัวแล้ว สามร้องไปดิ สี่ เรียบร้อยเกลี้ยง ลองยิงไฟได้ไหม โอ้ โอเคครับเราจะไปเก็บวัสดุเป้าหมายกัน เฮ้ยเราเอาเรือไปได้นี่ว่ะ โชคดีจริงๆที่ไม่ได้ระเบิด ไปส่ง quest ที่บ้านลุงเทเวอร์ เทรเวอร์เทเลอร์ น่าจะมีเจ็ตสกีให้เรานะ อะไรเรือเราเนี่ย คงใช้ไม่ได้หรอก โอเคเรือยังอยู่ครับเดี๋ยวเราไปเอาเรือนั้นกัน มา ได้เวลาขึ้นเรือแล้ว เฮ้ยได้กระสุนบานเลย เฮ้ยศัตรูมันมาแล้วขับรถมาจะมาล่าเรา เฮ้ยออกไปอือหือเฮ้ย ออกไปจ้า เฮ้ยมีเพื่อนมันมาด้วยโอเคนั่งไปกระสอบนี่แหละ โอ้ยโดนยิง หนีแล้ว <laughs> คราวนี้มันคงล่าเราไม่ได้แล้วล่ะนะ สบาย ดีนะที่ไปยิง อาร์ พี จี ถล่มเรือหมดเนี่ย ในที่สุดผมก็มาถึง ขับขึ้นไปเลยแล้วกัน <laughs> เพื่ออะไรวะเนี่ย เฮ้ยศพมันก็ยังอยู่กับเรานะ อืมกระทืบแม่ง นี่นะ เออ ทำไมไม่กระทืบให้โดนศพไปกระทืบเรือทำไม เออ อืม เออนะ เฮ้ยทำไมได้ยิน ได้ยินเสียงเหมือนเหมือนไฟกำลังลุก เฮ้ย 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 ของพังไว้เถอะนะ อยู่ไปก็ไร้ค่าแล้วหรือแล้วเนี่ย เรียบร้อย คนกรีดการ์ดอะไรกัน ได้ยินเสียงปืนหรือไง แวะร้านปืนสักหน่อย เออ ว่าจะซื้อเกราะนะ มันอยู่ตรงนี้นี่หว่า เอาแบบแม็กสุดไปเลย ซื้อให้เต็ม เผื่อไว้ใช้ตอนฉุกเฉินด้วย ได้เวลาไปส่ง quest กันแล้วทุกคน ไปหาลุงเทรเวอร์กันนะฮะ ผมได้โทรให้ช่างเอารถคู่ใจมาจอดละ มันจะไม่มีใครตามเรามาแล้วใช่ไหม โอเค ทำเป็นขับรถให้ชมวิวบรรยากาศนะฮะ อยู่ในเขตนี้คงไม่โดนล่าแล้วแหละเนาะ ตีโค้งไป เอาโค้งหน้านี่วะ ได้เวลาแล้วลุง ผมมาส่งของยามค่ำคืน โรนัล ออกไปคุยกับเพื่อนนายซะไอคนที่มันไม่ค่อยพูดอะไรนะ ฉันแค่อยากจะบอกว่า ในนามของบริษัทเทรเวอร์ นายทำได้ดีมากเลย แกมันแค่เด็กฝึกงานไอ้รอน แกไม่จำเป็นต้องพูดแทนฉัน โอเค เรียบร้อย อยากไปเล่นตัวผู้หญิงตัวใหม่ แล้วตั้งเลเวลหนึ่งดีกว่า หาคอนเทนต์ทำไปเรื่อย เดี๋ยวดูก่อนถ้าว่างอะนะ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงจบคลิปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่หลงเข้ามาดูทั้งที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะ ถ้าชอบถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ต่อไปด้วยนะครับ รับรองว่าจะไม่พลาด gameplay อีกแน่นอน ต่อไปจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะทุกคน เจอกัน